สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ สู่รายการ Living Life นะคะ เช้านี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ กับดิฉันอรนุช ตรีสุโกศลค่ะ ในพระธรรมโยชูวาบทที่ สิบสาม ข้อ สิบห้า ถึง สามสิบสาม ค่ะ
โยชูวาบทที่สิบสาม ข้อสิบห้าถึงสามสิบสาม
และโมเสสได้มอบส่วนมรดกให้แก่เผ่ารูเบนตามตระกูลของพวกเขา ดังนั้นเขตแดนของพวกเขาจึงตั้งแต่อาโรเออร์ซึ่งอยู่ริมลุ่มน้ำอาราโนนกับเมืองซึ่งอยู่กลางลุ่มน้ำนั้นและที่ราบสูงทั้งหมดของเมเดบา รวมทั้งเมืองเอชโบนกับเมืองขึ้นทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบนั้นคือดีโบนและบาโมดบาอันและเบตบาอันเบโอนกับยาฮาสและเคเดโมดและเมฟาอาร์ตและคีริยาธาอิม และสิบมา และเสเรชชาหาซึ่งอยู่บนเนินเขาในลุ่มน้ำนั้นกับเบตเปโอและที่ลาดภูเขาปิสกาและเมืองเบตเยชิโมตคือเมืองทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบสูงและราชอาณาจักรทั้งหมดของซีโหนกษัตริย์คนอาโมไรต์ผู้ทรงครองราชย์อยู่ในเฮชโบนซึ่งโมเสสได้ทำให้พ่ายแพ้พร้อมกับพวกผู้นำของชาวมีเดียนคือเอวีเรเคมสูเฮอและเรบาเป็นเจ้านายซึ่งขึ้นแก่กษัตริย์ซีโหนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอันหนึ่งประชาชนอิสราเอลได้ฆ่าบาลาอัมบุตรเบโอผู้เป็นคนทำนายเสียด้วยดาบพร้อมกับคนอื่นที่เขาได้ฆ่านั้น อาณาเขตของคนรูเบนมีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดน นี่เป็นมรดกของคนรูเบนตามตระกูลรวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย โมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนเผ่ากาดตามตระกูลของเขาด้วย อาณาเขตของเขาคือ ยาเซอร์และเมืองทั้งหมดของกิเลอาดและครึ่งหนึ่งของแผ่นดินคนอัมโมนถึงอาโรเออร์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองรับบา ตั้งแต่เมืองเฮชโบนจนถึงเมืองรามัตมิสเปและเบโทนิมและตั้งแต่มหานาอิมจนถึงเขตแดนเดบีและในหุบเขามีเมืองเบตฮารัมเบตนิมราสุโคตและสาโฟนราชอาณาจักรส่วนที่เหลือของซีโหนกษัตริย์แห่งเฮชโบนมีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนจนจดทะเลคินเนเรตตอนปลายล่างด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน นี่เป็นมรดกของคนเผ่ากาตามตระกูลของเขารวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย อนึ่ง โมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนมนัสเสครึ่งเผ่า เป็นส่วนแบ่งแก่คนมนัสเสครึ่งเผ่าตามตระกูลของเขา อาณาเขตของเขาทั้งหลายเริ่มตั้งแต่มหานาอิมตลอดบาชานทั้งสิ้น คือราชอาณาจักรทั้งสิ้นของโอกกษัตริย์แห่งบาชาน และเมืองทั้งหมดของยาอี มีหกสิบเมืองด้วยกันอยู่ในบาชาน และกิเลอาดครึ่งหนึ่ง และเมืองอัชทาโรธกับเมืองเอเดรอี เมืองต่างๆของราชอาณาจักรโอกในบาชาน เมืองเหล่านี้เป็นส่วนแบ่งของเชื้อสายมาคีบุตรมนัสเส เป็นของครึ่งหนึ่งของเชื้อสายมาคีตามตระกูลของเขา นี่คือส่วนมรดกซึ่งโมเสสได้จัดสรร ณ ที่ราบโมอับฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น ทางทิศตะวันออกของเมืองเยริโค แต่โมเสสไม่ได้มอบมรดกให้คนเผ่าเลวี พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงเป็นมรดกของพวกเขา ดังที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา
ในพระธรรมโยชูวาบทที่ สิบสาม ข้อ สิบห้า ถึง สามสิบสาม นะคะ เราเกริ่นข้อมูลกันนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยเป็นปีแห่งการเดินทางมายังแผ่นดินพันธสัญญา และการทำสงครามก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ สิ่งที่เหลืออยู่ที่โยชูวาต้องทำก็คือการแบ่งดินแดนตามที่โมเสสได้สั่งเอาไว้ก่อนที่โมเสสจะสิ้นชีวิต ในตอนนี้นะคะมีการแบ่งดินแดนให้กับเผ่าสามเผ่าค่ะ เผ่าแรกก็คือเผ่ารูเบน เผ่าที่สองคือเผ่ากาด และเผ่าที่สามเป็นครึ่งหนึ่งของเผ่ามนัสเสค่ะ ได้ดินแดนทางฟากตะวันออกของทางแม่น้ำจอร์แดนนะคะ ส่วนใหญ่ในพระคัมภีร์เนี่ยจะบันทึกแค่เพียงชื่อเมืองและก็พรมแดนรวมทั้งอาณาเขตต่างๆเท่านั้นเอง ในพระคัมภีร์ตอนนี้แทบไม่ได้บันทึกเหตุการณ์หรืออธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสักเท่าใดนัก เรามาดูเบื้องหลังของสามเผ่านี้ด้วยกันค่ะ สำหรับเผ่าแรกนะคะก็คือรูเบน เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่ารูเบนเป็นใครนะคะ จริงๆรูเบนเนี่ยมาจากคำฮิบรูสองคำรวมกันนะคะ ที่มีความหมายว่าดูเถิดนี่คือบุตรชาย บุตรชายผู้ที่จะสร้างชื่อเสียงจากวงวานตระกูลของเรา ชีวิตของรูเบนค่ะ ได้สูญเสียฐานะและความสำคัญของบุตรหัวปีไป เมื่อครั้งที่รูเบนเนี่ยได้กระทำบาปกับบิดาของเขา จริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่เป็นพ่อเนี่ยย่อมที่จะรู้จักนิสัยใจคอของลูกๆของตัวเองได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกันค่ะ ยาโคบก็รู้จักนิสัยใจคอของรูเบนผู้เป็นบุตรชายคนแรกได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ชีวิตของรูเบนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความตั้งใจที่ดีค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องท่ามกลางผู้คนมากมายได้ ความไม่มั่นคงของชีวิตของรูเบนเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ ชีวิตของรูเบนมีทั้งส่วนดีทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมค่ะ แต่ส่วนดีเหล่านี้ก็ขัดแย้งในตัวของรูเบนเอง ในปฐมกาลนะคะ ได้กล่าวไว้ว่ารูเบนได้ร่วมมือกับน้องชายของเขาเพื่อที่จะทำร้ายโยเซฟ แต่ขณะเดียวกันส่วนดีของเขาก็คือ เขาขัดขวางแผนการร้ายที่จะทำร้ายน้องชายคือโยเซฟจนสำเร็จ เมื่อชีวิตของรูเบนค่ะ ไม่มีความเชื่อมั่น และก็ไม่มีจุดยืนที่ถูกต้องนะคะ ชีวิตเขาก็เริ่มแย่ลง แย่ลง และยิ่งรูเบนได้นอนกับภรรยาน้อยของผู้ที่เป็นบิดา ทำให้เราได้ยิ่งรู้ว่ามาตรฐานทางศีลธรรมของรูเบนนั้นช่างตกต่ำลงเพียงไร ในปฐมกาลบทที่ สี่สิบเก้า นะคะ ได้บอกกับเราไว้ว่า ยาโคบได้อวยพรบุตรทุกคน ในข้อ สาม ถึงข้อ สี่ ยาโคบได้อวยพรรูเบนค่ะ ยาโคบได้อวยพรรูเบนว่า รูเบนเจ้าเป็นบุตรหัวปีของเรานะ เจ้าจะเป็นอำนาจและเป็นผลแรกแห่งพละกำลังของเรา เจ้าจะเป็นยอดแห่งเกียรติยศ และพลังอำนาจ และเจ้าจะล่วงไปถึงเตียงของพ่อ เข้าไปถึงที่นอนของเรา และนั่นทำให้แปดเปื้อนและเป็นมลทิน ก่อนที่โมเสสจะสิ้นชีวิต โมเสสก็ได้อวยพรนะคะ ให้กับลูกหลานของอิสราเอลเผ่าต่างๆ ขอให้รูเบนอยู่เป็นอมตะ และก็อย่าให้คนของเขามีน้อย ในที่สุดค่ะ เราทราบมาว่าเผ่ารูเบนได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว พวกเขาได้ดินแดนทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือดินแดนที่อยู่ห่างไกล จริงๆแล้วเผ่ารูเบนเนี่ยมีคนจำนวนน้อย และเผ่ารูเบนก็ไม่ได้เกิดผลมาก ทั้งที่เรารู้ว่าบุตรหัวปีน่าจะมีชีวิตที่เกิดผลมากกว่านี้ พี่น้องคะ ชีวิตของรูเบนนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เช่นเดียวกับชีวิตของเราทั้งหลายค่ะ อย่าให้เราดำเนินตามอย่างรูเบน ชีวิตที่ไร้ทิศทาง ไร้จุดยืน จนทำให้มาตรฐานทางศีลธรรมนั้นตกต่ำลงอย่างเช่นรูเบน ผลของความบาปนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นในทันทีนะคะ แต่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ในพระธรรมตอนนี้นะคะ โมเสสยังได้มอบดินแดนให้กับเผ่ากาดด้วย ในข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ ถึง ยี่สิบแปด นะคะ ได้บอกไว้ว่าเผ่ากาดได้รับมรดกเป็นส่วนแบ่งของดินแดน เรามารู้จักเผ่ากาดกันนิดนึงค่ะ กาดเป็นบุตรชายของยาโคบที่เกิดจากสาวใช้ก็คือนางเลอานะคะ ในภาษาฮีบรู กาดหมายถึงว่าเข้าโจมตีบุกรุกและก็เอาชนะ เมื่อยาโคบนอนอยู่บนเตียง ช่วงที่ยาโคบกำลังจะเสียชีวิตนะคะ เขาก็ได้อวยพรลูกๆของเขา ได้อวยพรกาดว่ากองโจรจะเข้าโจมตีกาด แต่กาดจะโต้ตอบและดักตีส้นเท้าของคนเหล่านั้น ที่ตั้งของกาดอยู่ทางเหนือของเผ่ารูเบนค่ะ อาณาเขตของกาดก็ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน แล้วก็อยู่ทาง ทิศเหนือของเผ่ารูเบนและอยู่ทางทิศใต้ของมนัสเส ง่ายๆก็คือเผ่ากาดอยู่ระหว่างเผ่ารูเบนและเผ่ามนัสเส ในข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะคะ ได้บอกกับเราว่าโมเสสได้มอบดินแดนให้กับคนมนัสเสครึ่งเผ่า มนัสเสและเอฟราฮิมเป็นใครคะ มนัสเสและเอฟราฮิมนั้นเป็นบุตรชายของโยเซฟที่เกิดที่แผ่นดินอียิปต์ มนัสเสเป็นบุตรหัวปีของโยเซฟค่ะ โยเซฟเรียกลูกหัวปีของมนัสเสเพราะพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าลืมความทุกข์ยาก ความลำบากทั้งปวง และบรรดาพงศ์พันธุ์ของบิดาเสีย โยเซฟได้ย้ายพงศ์พันธุ์ของบิดาเข้ามาอยู่ในอียิปต์ค่ะ ช่วงที่เกิดการกันดารอาหาร วันหนึ่งเมื่อยาโคบป่วยมาก ยาโคบก็ได้เรียกโยเซฟและนำหลานสองคนมาก็คือมนัสเสและเอฟราฮิม ยาโคบบอกกับโยเซฟว่ามนัสเสและเอฟราฮิมจะได้รับมรดกเป็นส่วนของโยเซฟ เช่นเดียวกับบุตรคนอื่น และยาโคบก็ให้พรกับหลานทั้งสองคนค่ะ โดยเลือกให้เอฟราฮิมเป็นใหญ่กว่ามนัสเส ทั้งๆที่มนัสเสเป็นพี่ชายนะคะ แต่พระเจ้าตรัสกับโยเซฟว่าเอฟราฮิมจะยิ่งใหญ่กว่า พี่น้องคะ ไม่มีใครที่จะขวางแผนการของพระเจ้าได้ และเมื่อพระเจ้าทรงทำในสิ่งที่มนุษย์อย่างเราคาดไม่ถึงเสมอ พระเจ้าไม่ได้มองเราแต่เพียงรูปร่างหน้าตาแต่เพียงภายนอก แต่พระเจ้า มองเราเข้าไปลึกกว่านั้น พระองค์เลือกมนุษย์ ที่พระองค์จะทรงใช้ พระองค์ทรงเลือกคนที่เป็นมนุษย์แบบที่พระองค์ทรงใช้ค่ะ งั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือให้เราอธิษฐานทูลขอฟังเสียงของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญ และพระเจ้าจะทรงเปิดเผย พระเจ้าจะบอกกับเรานะคะ ให้รู้ถึงพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ ที่มีต่อชีวิตของเรา มีต่อชีวิตครอบครัว และก็มีกับการงานในการรับใช้ของเรา ในเวลานี้ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเราจะตอบสนองต่อการเรียกของพระเจ้าอย่างไร การตอบสนองของเราก็คือเชื่อฟังและทำตามในสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราค่ะ งั้นขอให้ชีวิตของเราเป็นภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้ได้ เพื่อให้แผนการของพระองค์สำเร็จในชีวิตของเราต่อไป ขอให้เรามีโอกาสร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมโยชูวาในตอนนี้ พระเจ้าทรงตักเตือนให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกกับเราเอาไว้ พระเจ้าทรงมีแผนการมนุษย์ในแต่ละคนที่แตกต่างกัน และพระเจ้าได้ทรงนำเรามาถึงจุดนี้ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงมองคนอย่างที่ เราไม่ได้มอง และเมื่อพระเจ้าทรงมีแผนการสิ่งใด เราที่เป็นมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางได้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายที่จะตอบสนองต่อการเชื่อฟังและทำตามแผนการตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เราเป็นภาชนะของพระองค์ที่จะใช้การได้ในการที่จะมีชีวิตเพื่ออยู่และปฏิบัติรับใช้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายจึงฝากเวลากันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน